ไทเกอร์เขาว่าอย่างไร ไทเกอร์เขาบอกว่ายอมรับว่าผิดพลาดบ้าง ดีกว่าสร้างภาพว่า perfect ยอมรับว่าผิดพลาดบ้าง ดีกว่าสร้างภาพว่า perfect และเป็นความจริงที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ตัว พยายามที่จะปกปิดกระทั่งโยนความผิดให้กับคนอื่น แท้แล้วในมนุษย์ทุกคนเนี่ยล้วนรู้อยู่ในความไม่สมบูรณ์ หากใครพยายามสมบูรณ์พร้อมนั้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะกลายเป็นตัวประหลาดที่น่าสมเพช เขายืนยันแบบนี้ว่า หากใครพยายามสมบูรณ์นั้นเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นกลายเป็นตัวประหลาดที่น่าสมเพช นี่ความเป็นจริงเนี่ยมันก็ตรงกับคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ได้พูดไว้สอนไว้ เกี่ยวกับความเป็นอจีรัง คือในเมื่อทุกสิ่งมันไม่สามารถที่จะเที่ยงแท้แน่นอนอยู่ได้ ความ perfect ก็ดี ความจริงก็ตามการปกปิดสิ่งซ่อนเร้นอะไรต่อมิอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย มันเป็นเพียงแค่กลอุบายเล็กๆบางๆ แค่นิดเดียว แค่เศษเดียว เพียงแต่ว่า เราก็พยายามที่ไม่ต้องการอยากจะ เอามาเพ่งพายให้กับ บุคคลอื่นได้รับรู้ เนื่องจากจะเป็นปมด้อย และที่สำคัญเนี่ยแน่นอนว่า ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยที่นำความผิดพลาดบกพร่องของตนเนี่ย เอามาเสนอต่อสาธารณชนเพื่อให้เกิดความอับอายเป็นแน่แท้ อันนั้นก็เช่นเดียวกันละทีเนี่ย และก็ไม่มีใครเลยล่ะที่จะยอมรับว่าตนเองนี่ผิดพลาด ในการกระทำในแต่ละครั้งจนกว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนให้เห็นข้อเท็จจริงจากกมลสันดานของตัวเอง จนถึงจนกระทั่งว่า ถูกการจับเป็นจับตายเลยก็ว่าได้ ถึงจะจนตรอกว่าตนเองมีความผิด กระนั้นเชียวล่ะ นี่คือตัวตนและอัตตาแท่งก้อนของความเป็นมนุษย์คนอย่างเราที่เป็นปุถุชนคนทั่วไป ที่ต้องมีการฝึกฝนอบรมและพัฒนาก็ด้วยเหตุผลนี้แหละ ที่ไทเกอร์เขาพูดมาก็ถูกหมดละไทเกอร์ขอบคุณเขามากขอบคุณเขาจริงๆเชียว